เพราะเกาหลีไม่ได้มีแค่ความโด่งดังของกระแส pop culture แต่ยังมีอีกด้านหนึ่งของความหลอนครับที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อน วันนี้พบกับคลิปพิเศษครับที่จะขอพาทุกคนมาเปิดโลกอีกมุมมองหนึ่งของเกาหลีกับ 3 สถานที่ที่ถูกกล่าวขวัญว่าผีดุที่สุดครับ เริ่มต้นที่โรงพยาบาลจิตเวชกลจีอัมครับ นี่คือสถานที่สุดหลอนครับที่คนเกาหลีต่างรู้จักกัน ว่ากันว่าในช่วงเวลาที่โรงพยาบาลแห่งนี้เปิดทำการครับ มันมักจะมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง จนกระทั่งเกิดเหตุโศกนาฏกรรมสุดเลวร้ายครับ เมื่อผู้ป่วยหลายรายเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุ ส่งผลให้โรงพยาบาลต้องปิดตัวลง กลายเป็นสถานที่รกร้างให้คนมาพิสูจน์ความเฮี้ยน ซึ่งในปัจจุบันครับสถานที่แห่งนี้ได้ถูกทุบทิ้งไปแล้วหลงเหลือไว้เพียงเรื่องเล่าครับที่ยังคงถูกพูดถึงมาจนถึงทุกวันนี้ สถานที่ที่2ครับบ้านผีสิงยองด็อกว่ากันว่ามันตั้งอยู่บนพื้นที่หลุมศพของเหล่าทหารและนักเรียนที่ตายในช่วงสงครามเกาหลีกว่า100ศพเลยครับในปี 1980 มีครอบครัวหนึ่งที่ประกอบไปด้วยพ่อแม่ลูก3คนได้มาสร้างบ้านณบริเวณแห่งนี้ครับพวกเขาใช้ชีวิตอย่างปกติจนกระทั่งเหตุการณ์เลวร้ายก็เกิดขึ้นครับเมื่อชายผู้เป็นพ่อได้พบศพภรรยาของเขาแขวนคอตายอยู่ในห้องใต้ดินครอบครัวนี้จึงต้องย้ายออกไปและทิ้งบ้านหลังนี้ให้กลายเป็นบ้านร้างตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับมีเรื่องเล่าว่าไม่ว่าใครก็ตามที่เป็นเจ้าของบ้านก็มักจะเกิดเหตุให้มีอันเป็นไปทุกรายครับ สถานที่สุดท้ายครับนึนบมการ์เด้น ในอดีตภัตตาคารอาหารที่ได้รับความนิยมและมีคนแวะเวียนมาใช้บริการอยู่ไม่ขาดแต่จู่ๆครับก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเมื่อลูกสาวเจ้าของร้านเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุด้วยความโศกเศร้าครับจึงทำให้ผู้เป็นพ่อเนี่ยฆ่าตัวตายครับจากนั้นไม่นานครับภรรยาผู้เป็นแม่ก็เสียชีวิตลงเคยมีคนซื้อร้านมาทำกิจการหลายต่อหลายครั้งครับแต่เปิดไปได้สักพักหนึ่งครับก็มักจะมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นจนต้องปิดตัวและกลายเป็นสถานที่รกร้างในที่สุดครับ โดยเรื่องราวความหลอนของนึนบมการ์เด้นครับได้ถูกเล่าต่อกันมาหลากหลายเหตุการณ์ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของพนักงานปริศนาจากคำบอกเล่าของคนที่เคยมาเยือนสถานที่แห่งนี้เขาเล่าว่าในระหว่างที่เข้ามาในร้านอาหารนี้มีพนักงานหญิงคนหนึ่งได้ออกมาต้อนรับด้วยท่าทางเป็นมิตรซึ่งเขาก็เลือกอาหารและสั่งกับพนักงานตามปกติจากนั้นพนักงานหญิงคนดังกล่าวก็เดินกลับเข้าไปในครัวครับจนเวลาล่วงเลยไปอาหารที่สั่งก็ยังไม่ได้รับครับเขาเกิดความสงสัยและไม่เห็นพนักงานคนนั้นอีกเลยจึงเดินไปสอบถามพนักงานอีกคนหนึ่งแต่ก็ได้รับคำตอบที่ทำมาชวนหลอนมากครับเพราะร้านนี้ครับไม่เคยมีพนักงานผู้หญิงเลย อีกหนึ่งคำบอกเล่าของคนที่เคยสัญจรผ่านนึนบมการ์เด้นครับก็เรียกได้ว่าหลอนไม่แพ้กันเลยโดยเขาได้เล่าถึงประสบการณ์สุดหลอนครั้งนี้ครับว่าเคยเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนชะโงกหน้ามองมาจากชั้น2ครับซึ่งณตอนนั้นมันคือตึกร้างครับที่ไม่มีคนอาศัยอยู่ในระหว่างที่เขากำลังขับรถอยู่นั่นเองและมองไปที่กระจกหลังเขาก็เห็นว่าผู้หญิงคนนั้นครับกำลังวิ่งไล่ตามซึ่งเขาตกใจสุดขีดครับและพยายามหนีสุดชีวิตครับแต่ยิ่งขับหนีเท่าไหร่เส้นทางมันก็พาให้เขาวนกลับมาเจอนินบมการ์เด้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับมันคือเหตุการณ์ที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตที่เขายังหาคำตอบไม่ได้ว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และจากสถานที่สุดหลอนในตำนานครับ ตอนนี้ได้กลายมาเป็นภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องล่าสุด โดยที่ภาพยนตร์ใช้ชื่อเดียวกันกับสถานที่เฮี้ยนแห่งนี้ครับว่า SpringGarden ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ครับได้ใช้ตำนานของภัตตาคารเก่าแห่งนี้มาดัดแปลงครับเล่าเรื่องราวของหญิงสาวที่ได้รับมรดกชิ้นสุดท้าย นั่นก็คือสถานที่เฮี้ยนแห่งนี้ครับภายหลังจากการตายอย่างปริศนาของสามี เธอต้องประชันหน้ากับสถานที่อาถรรพ์ที่เต็มไปด้วยเหตุการณ์แปลกประหลาดครับ และผู้คนรอบข้างไม่น่าไว้วางใจ ยิ่งค้นหาคำตอบเท่าไหร่ มันก็ยิ่งทำให้เธอเจอกับเรื่องลี้ลับสุดสยองมากขึ้น และอาจเกี่ยวโยงไปถึงการตายของสามี เธอจะรอดพ้นจากสถานที่แห่งนี้หรือไม่ และอะไรที่อยู่เบื้องหลังความน่ากลัวครั้งนี้ คอหนังผี เตรียมสัมผัสบรรยากาศความหลอนของสถานที่ในตำนานนุนบมการ์เด้นการันตีความเฮี้ยน โดยผู้กำกับคูแทจิน หนังในโปรดิวเซอร์ภาพยนตร์ไทย ร่างทรง SpringGarden บ้านผีกินคน 5 กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์